การห้ามบินโดรน
ครับ
ห้ามไปเหอะแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นโดรนของฝ่ายตรงข้าม
อืม
ตรงข้ามคือยังไม่ระบุแล้วกัน
ครับ
ว่าตรงข้ามตรงไหนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดตั้งใจส่งมาป่วน
อืม
ห้ามยังไงเนี่ยก็คงห้ามไม่ได้ยกเว้นว่าบ้านเราจะมีมาตรการแอนตี้โดรนที่สามารถสอยโดรนพวกนี้ร่วงลงมาได้นะครับอย่างที่จังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยเจออีกแล้วคุณผู้ชม
อืม
เจอทุกคืน เนี่ยเปลี่ยนที่เดี๋ยวไปโผล่ตรงนั้นทีเดี๋ยวมาตรงนี้ทีแม่แล้วโดรนเนี่ยบินขึ้นกลางคืนนะกลางวันไม่กล้าไง
อืม
กลางวันเดี๋ยวมันแบบเห็นง่ายอาจจะเป็นเป้ากลางคืนก็มาแล้วนะครับประมาณทุ่มครึ่งของเมื่อคืนนี้ มีรปภ.ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่ปราจีนเนี่ยแหละครับบอกว่าโอ๊ยผมเห็นหลายลำเลยนะครับมาจากบ้านเนินบาก
อา
จากตำบลเนินหอมซึ่งโดรนพวกนี้เนี่ยมันบินอ้อมไปมันบินอ้อมมาบางทีก็ปิดไฟนี่รปภ.เล่านะบางทีเนี่ยไอ้ไฟพวกนี้มันก็หายไปเหมือนอำพรางตัว เนี่ยแล้วนับไปนับมามีโดรนบินผ่านร่วม10ลำด้วยกันแล้วพื้นที่ตรงนี้อยู่ใกล้กับหน่วยของทหารด้วยนะครับรปภ.ก็เลยแจ้งทหารให้มาตรวจสอบก็ยังไม่รู้ว่าเป็นโดรนจากที่ไหนแล้วนอกจากนี้มีรายงานครับว่าไม่ใช่แค่ตรงนี้ที่เดียวอ้าวมีที่อื่นอีก เห็นว่ามีประมาณ5ลำในพื้นที่อำเภอบ้านสร้างนะครับทีนี้หัวหน้ารปภ.บอกว่าโดรนพวกนี้เนี่ย มันบินมาแหละนะครับแล้วก็บินเรื่อยๆมาทางมหาวิทยาลัยแล้วโน่นมันบินต่อไปที่สนามบินเล็กของมหาวิทยาลัยด้วยครับ
ทางในของมหาลัยเรามีสนามบินเล็ก มีสนามบินเล็กอยู่ มันไปทางสนามบินเล็ก5 ลำ แล้วอยู่ตรงนี้2 ลำ ตรงนี้อีกลำ ก็รวมไปประมาณ8 ลำคืนนี้ที่มา ประมาณ8 ลำ
อันนี้รปภ.ที่มหาวิทยาลัยชาวบ้านในหลายพื้นที่นะครับของจังหวัดฉะเชิงเทราก็บอกว่าเห็นเมื่อคืนก็เห็นอย่างคนนึงอ่ะชื่อว่านายจักริด นะครับบอกว่าที่ผมเห็นนะมันมีประมาณ4ลำหรือมากกว่านั้นบินในพื้นที่นี่แหละนะครับแล้วมันขึ้นบินแต่ละรอบเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงซึ่งโดรนพวกนี้น่าจะไม่ใช่ของคนไทย
อืม
มันบินมาจากแนวชายแดนหรือเปล่าแล้วเนี่ยดีไม่ดีมันบินไปไกลถึงกรุงเทพเลยนะถือว่าผิดปกติครับ
ระแวงระแวงไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วตอน
ไม่ใช่แล้วปกติเขาไม่ให้บินใช่ไหมเนี่ย
นี้เห็นมีข่าวออก
อ๋อที่บ้านทำนาด้วยนี่ใช่ไหม
ถ้า
แล้วเขาให้บินไหม
เขาไม่ให้บินโดรนฉีดยาฉีดอะไรก็ฉีดไม่ได้แต่อย่างเงี้ยมาบินกันคืออะไร มีผลกระทบกันหมดระแวงระแวง
เห็นไหมก็คือว่าโดรนทุกประเภทอะ
ฮะ
โดรนที่บินเพื่อฉีดพ่นยาฆ่าแมลงสารเคมียังไม่ได้เลยพื้นที่นาตอนนี้นะครับแล้วนี่จู่ๆมาบินแล้วมันเป็นพื้นที่ใกล้ๆกับกรุงเทพแล้วไงมันจะต้องบินมาถึงกรุงเทพหรือเปล่าชาวบ้านในอำเภอสนมของสุรินทร์ไปที่อีกจังหวัดหนึ่งสุรินทร์นะครับแจ้งว่าพื้นที่สนมเนี่ยอยู่ห่างจากชายแดนพอสมควรแล้วนะแต่ปรากฏยังเจอ
อืม
นี่ยังเจอโดรนปริศนา บินมาในช่วงกลางคืนนี่2 คืนแล้วชาวบ้านเองก็ค่อนข้างกังวลนะครับกับการเจอโดรนพวกนี้ซึ่งชาวบ้านบอกว่า พอเห็นคาตาก็เลยแจ้งทั้งตำรวจทั้งปกครองอยากจะแจ้งทหารด้วยแล้วมีสองสามีภรรยาครับบอกว่านอกจากเห็นโดรนแล้วเนี่ย เห็นรถยนต์ต้องสงสัย จอดอยู่ด้วย มีชายแปลกหน้านอกเหนือจากเอารถต้องสงสัยมาจอดแล้วบางคนขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ติดป้ายทะเบียนในพื้นที่เอาจริงๆถ้าเกิดว่าตั้งต้นจากความกังวลของชาวบ้าน
อ้าว
เห็นอะไรก็รู้สึกแปลกไปหมด
อืม
เห็นอะไรก็รู้สึกมีพิรุธไปหมดแล้วนะครับทีนี้ในพื้นที่เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เลยสนธิกำลังร่วมกับนักข่าวนักข่าวก็ช่วยอีกแรงหนึ่งไปตามหาที่มา ของโดรนหน่อยเผื่อว่าเจอคนที่เอาโดรนขึ้นบินก็ยังไม่เจออะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวทางปกครองเตรียมประชุมกับผู้นำท้องถิ่นเพื่อหามาตรการเฝ้าระวังที่มันเข้มงวดกว่านี้ครับ
เริ่มแรกแสงมันสิแลนในทางดำเลย
อ่า
เออ แสงแดงๆน่ะ มันสิแลนในทางดำไปปุ๊บ มันสิเป็นอันนั้นแหละข้อยก็เลยถามผัวข่อยว่าเอ้า
อืม
โดรนมันเป็นจังไดตะเพ่ง โดรนมันคือขาแมงมุม
เออ
แม่นอีหลี
อืม
เออบัดนี้เห็นไปแลนไปในทางดำ แป๊บเดียวหนึ่งหมู่ข่อยกำลังสิจอดรถใช้แป๊บเดียวมันโผล่ขึ้นในป่ายาง แต่รถนั้นว่าสิอันนั้นมามันเอาบ่ทันแหม
สิถ่ายรูปบ่
สิถ่ายรูปนะมันถ่ายบ่ทันรถน่ะ
อ่า
จะไปจับก็ไม่ทัน
อืม
ไปละแต่ทีนี้มีเพจอุบลนาว บอกงี้ครับเราสามารถสกัดโดรน ตกมาหนึ่งลำ ที่บ้านหนองกงที่ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองสุรินทร์
ฮะ
คาดว่าเป็นโดรนที่ใช้ตรวจการทางยุทธวิธี นะครับแล้วก็มีการตรวจสอบปรากฏว่าโดรนนี้เป็นโดรนของหน่วยราชการของบ้านเราเองนี่แหละ
ครับ
เราเอาขึ้นบินครับต้องการที่จะใช้ในระบบต่อต้านโดรนหรือแอนตี้โดรนปรากฏว่า เราขึ้นบินเองแล้วโดนสอยเองด้วยความหวังดีของชาวบ้านและหน่วยงานในพื้นที่คือไม่ได้บอกกัน
ฮะ
อันนี้เข้าใจได้เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้เนาะมันก็เป็นเรื่องแบบ ฉุกเฉินเฉพาะหน้าด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนี้เพจ Defense Info Thai แล้วก็อีกเพจหนึ่งก็บอกว่าเป็นข้อความที่ตรงกันว่าโดรนที่โดนสอยร่วงนี้เป็นโดรนของทางการไทยนี่แหละนะครับด้วยความเข้าใจผิด
ครับ
ทีนี้เอาละถ้าเป็นโดรนของเรา
อา
ก็จบเรื่องไปแต่ถ้าเกิดว่าปรากฏว่ามันเป็นโดรนของฝ่ายตรงข้ามอันนี้ก็จะเป็นเรื่องใหญ่นะ
ครับ ถูกต้องแล้วถ้าจับกุมตัวได้นี่โทษหนักมากเลยนะ
ครับ
นอกจากที่ปราจีนบุรี8ริ้วสุรินทร์กันแล้วมากันที่ศรีสะเกษกันบ้างครับคุณผู้ชมครับที่หมู่บ้านภูมิสรอนครับติดกับเขาพระวิหารครับอำเภอกันทรรักษ์ที่ส่วนของตัวศรีสะเกษครับ ชุดรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านหรือว่าชรบเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหรับการแจ้งเหตุจากชาวบ้านโทรกันมาทั้งคืนเลยบอกว่าพบโดรนเนี่ยบินว่อนทั้งคืนนะครับทำให้ชุดลาดตระเวนเนี่ยต้องคอยเฝ้าสังเกตการณ์กันบางคนบอกนี่ผมไม่ได้นอนเลยนะจากข้อมูลพบว่าโดรนปริศนาที่บินอยู่เหนือหมู่บ้านเนี่ยนะครับตลอดทั้งคืนตั้งแต่ช่วงหัวค่ำยาวจนถึงช่วงรุ่งเช้าครับคือสังเกตว่าช่วงหลังเนี่ย โดรนจะเข้ามาบินในหมู่บ้านค่อนข้างบ่อยแล้วก็จะมีการปรับระดับความสูงคือบินค่อนข้างสูงขึ้นเรื่อยๆ โดรนทั้งหมดจะหายไปทันทีเมื่อเจ้าหน้าที่พยายามที่จะใช้ปืนยิงคือพอจะสอยอะ
หนี
หนีเลยนะฮะชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยบอกว่าบางคนตอนนี้จากศูนย์พักพิงที่เราทราบกันว่าตอนนี้ยังเหลืออยู่ประมาณ
เออ
495 ศูนย์เนี่ยนะครับคือที่ศรีสะเกษเองก็จำนวนไม่น้อยเหมือนกันบางคนบอกถ้ามันสงบแล้วเนี่ยกลับไปเปิดบ้านได้ไหม
เออ
เปิดร้านขายกาแฟก็ยังดีนะแต่บางคนบอกพอไปเปิดบ้านไปนอนอยู่บ้านแล้วกลางคืนมันมีเสียงวือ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 เสียงเหมือนแอร์
อา
วือแบบเนี้ยก็ต้องโทรแจ้งชรบหมู่บ้านก็ไม่ได้นอนอีกทีนะ
ครับ อืม
อ่ะไปลองฟังเสียงเจ้าหน้าที่กันหน่อยครับ
เป็นดวงไฟแหละครับเข้ามาต้องฉีดยาแล้วก็ใช้ปืนยิงโดรนเลย
ใช้ปืนยิงเลยเหรอ
ครับ
อืม แล้วมันหายไปไหม
หายครับ
เหรอ แล้วตอนช่วงคืนเราอยู่กันยังไงตอนนี้
ก็ลาดตระเวนตามหมู่บ้าน
มี
เนี่ยแหละครับคือชาวบ้านที่ศรีสะเกษเองเจ้าหน้าที่เองก็กังวลเพราะว่าถ้าบินเข้ามาในพื้นที่โดยเฉพาะใกล้ๆกับกันทรรักษ์เนี่ยก็คือใกล้กับเขาพระวิหาร
ครับ
คือบางคนก็ยิ่งกังวลนะสิเพราะมันเคยเกิดเหตุการณ์มาก่อนถูกไหมล่ะไปกันที่โคราชกันบ้างครับที่โคราชเองฝ่ายปกครองของอำเภอพระทองคำรับแจ้งจากชาวบ้านและผู้นำชุมชนในพื้นที่เช่นกันบอกว่าพบวัตถุลักษณะคล้ายกับโดรนครับลอยอยู่บนท้องฟ้าจำนวนหนึ่งแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะที่อำเภอพระทองคำนะครับที่อำเภอด่านขุนทดเองรวมถึงที่อำเภอเมืองนครราชสีมาก็พบเช่นเดียวกันแล้วสังเกตว่าอันนี้ชาวบ้านคุยกันนะฮะชาวบ้านบอกโดรนต่างๆเนี่ยเหมือนทิศทางการบินเนี่ยจะมุ่งไปที่ตั้งของกองบินที่1ซึ่งถือเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ของบ้านเราด้วยนะครับจากนั้นเพจ Facebook ของกองบินที่1โพสต์ข้อความระบุว่าจากการตรวจสอบตรวจพบความพยายามในการใช้โดรนบินสำรวจที่ตั้งทางทหารและหน่วยงานราชการในหลายพื้นที่สำคัญครับสิ่งนี้เป็นภัยร้ายแรงส่อเห็นถึงความพยายามในการสอดแนมเพื่อกระทำการเป็นอันตรายต่อโครงสร้างพื้นฐานทางทหารและอาจรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนแต่ทางกองบินที่1ยืนยันว่าทหารและหน่วยงานด้านความมั่นคงได้รับมอบหมายมีอำนาจในการใช้ระบบแอนตี้โดรนซึ่งสามารถจะทำลายเป้าหมายที่เป็นโดรนต้องสงสัยได้ทันทีนะครับส่วนผู้ที่อยู่เบื้องหลังการปล่อยโดรนออกมาดังกล่าวอย่างที่เมื่อกี้บอกไปว่าถ้าถูกจับคุณผู้ชมครับ คุณจะผิดกฎหมายในข้อหาจารกรรมหรือว่าสายลับนะฮะกระทบต่อความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรมีบทลงโทษรุนแรงถึงขั้นจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตนะครับหากประชาชนพบเห็นหรือทราบเบาะแสเกี่ยวกับการบินของโดรนที่บอกว่ามันมีรถต้องสงสัยมามีมอเตอร์ไซค์มาบังคับโดรนแจ้งสายด่วนได้ครับที่หมายเลข1374ตลอด24ชั่วโมงนะครับ ล่าสุดทางตำรวจสภ.ลำปลายมาศบุรีรัมย์ได้มีการโพสต์ Facebook แนะนำด้วยเพราะว่าชาวบ้านหลายคนสงสัยกัน
ครับ
ตกลงมันคือโดรนคือเครื่องบินหรือเป็นผีโพงครับ
ต้องเอาผีโพงมาด้วยเหรอ
ก็คืออันเนี้ยผมแอบเห็นความรู้สึกที่ว่าอยากให้ประชาชนเนี่ยยังพอยิ้มได้ วิธีสังเกตฮะคุณผู้ชมครับถ้ามันคือโดรน มันจะมีไฟกระพริบ4จุดสลับกันแดงบ้างเขียวบ้างหรือบางทีอาจจะเป็นแดงฟ้า
ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องบินมันจะมีสีก็คือจุดเนี่ย3จุดด้วยกันจะเป็นสีเขียวสีแดงสีขาวลักษณะคล้ายกับเป็นสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
มันจะกระพริบสลับกันไปแล้วก็บินไปในทางเดียวกันซึ่งส่วนใหญ่แล้วเครื่องบินเนี่ยเราจะพอรู้ว่ามันบินไกลมาก
เพราะบางทีมันก็มีส่งมีเสียงอะไรด้วยเนอะ
ส่วนผีโพงผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
ทำไมอันนี้บินใกล้นะบินต่ำนะมันคงบินสูงไม่ได้มั้ง
ประเด็นก็คือถ้าจะใช่ไหมต้องไปดูใกล้ๆที่หน้ามัน มันจะมีแสงเฉพาะที่ดวงตาและจมูกแม่ นี่หากบง่ายเลยนะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยกลายเป็นว่าที่เจอกันเยอะๆตัดผีไปไหม ไม่น่าเป็นผีนะตัดผีนะเพราะตัดผีนี่ไม่ต้องมีแอนตี้โดรนนะอันนี้ <laughs> ช่วงนี้มาบ่อยนะผีหลายตัวเลยหลายพื้นที่ด้วยไง
ครับ
เอาเป็นว่าสังเกต
ครับ
นะครับฝากชาวบ้านเป็นหูเป็นตาด้วยนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ก็ถือว่ายังไม่ปกติแล้วก็เรื่องของการเอาโดรนของฝั่งตรงข้ามขึ้นบินอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องความมั่นคงด้วยนะครับ
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ